สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพนะครับ กับผมนายธีรภัทร์ ทองสองนะครับ รหัสนักศึกษา 5501001631036 ครับ นี่ก็เป็น part ของ SolidWorks สัปดาห์ที่ 3 นะครับ การเข้าโปรแกรม SolidWorks รอสักครู่นะครับ ครับผมก็ วันนี้นะครับผมจะมาทำการสร้าง ชิ้นงานนะครับที่เรียกว่าแกนคอหมุนจักรยานนะครับ แกนคอหมุนจักรยานนะครับ เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้ไม่ยากเลยนะครับ มีขั้นตอนแค่ไม่กี่ขั้นตอนครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เลือก part ครับผม ก็ทำการกด Sketch นะฮะ ก็ทำการเลือก มุมมองนะครับ ในที่นี้ผมจะทำ เลือกในส่วนของ Top Plan นะฮะ เพื่อที่พอเราสร้างแบบ2มิติแล้วเราทำการดึงเนี่ย จะดึงออกมาในรูปของ ความสูงนะครับ ทำให้ดู ง่ายขึ้นนะครับ ก็ ลักษณะก็จะเป็นแท่งขึ้นไปนะครับ ก็จะใช้ เครื่องมือวงกลมนะฮะ Circle เป็น วงกลม2วง วงนอกและวงในนะครับ วาดเสร็จแล้วก็เราจะทำการกำหนดขนาดครับผม โดยวงในเนี่ย ตั้งไว้ที่ 10 ครับ ส่วนวงนอก ตั้งไว้ที่ 26 ครับ เมื่อทำการกำหนดขนาดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นสถานะของ fully defined คือเส้นสีแดงหมดแล้ว ก็จะทำการ extrude หรือว่าการดึง นะครับ ในที่นี้นะครับจะดึงไป 150 มิลลิเมตรนะครับ การดึงก็กด โอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะเป็นขั้นตอนการลบมุมนะครับ ในที่นี้จะใช้การลบมุมที่เรียกว่า chamfer นะฮะ การใช้คำสั่ง chamfer นะครับ เป็นการใช้เพื่อลบมุมขอบแบบพื้นผิวตรงนะครับ เมื่อเราทำการกด นะครับ ก็ทางซ้ายมือเนี่ยจะ แสดง property ต่างๆ ให้เราเลือกนะครับว่า มีการปรับ อะไรประมาณไหนบ้างนะครับ ในช่องแรกที่เราต้องปรับก็คือให้เราช่องนี้นะครับ จะให้เราเลือก edge หรือ face นะครับ เลือกผิว หรือจุดหรือเส้นหรืออะไรที่เราต้องการที่จะลบมุมนะครับ ในที่นี้จะต้องเลือกเป็นพื้นผิวนะฮะ มีพื้นผิวนี้ แล้วก็พื้นผิวนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น เราจะต้องทำการกำหนด distance นะฮะ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ ตอนนี้เราต้องเลือกเป็น 2 นะฮะ ในส่วนของมุมก็เป็น 45 องศา 15 ดีกรีนะฮะ เมื่อเราทำการ กำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ทำการ กดโอเค สร้างนะครับ ก็จะได้ในลักษณะของแกนคอหมุนจักรยาน ที่ทำผ่านการลบมุมเรียบร้อย นะครับ ผมจะขอพูดนะครับในเรื่องของการใช้คำสั่งลบมุมก่อนแล้วกันนะครับ คำสั่งลบมุมนะฮะที่ใช้อยู่ก็คือมีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่ง fillet นะฮะ คำสั่ง fillet เนี่ย เป็นการลบมุม ชนิดหนึ่งนะครับที่ใช้ได้การทั้งลบมุมภายนอกนะฮะ ลบมุมภายนอกเนี่ยก็คือลบโดยตัดเนื้อวัสดุ บางส่วนออกไปนะครับ ส่วนของการลบมุมภายในนะครับ ก็คือลบโดยเพิ่มเนื้อวัสดุบางส่วนเข้าไปกับมุม นะครับ ซึ่งการใช้คำสั่ง fillet เนี่ยจะมี กฎอยู่ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือ การใช้คำสั่งลบมุมนะฮะกับขอบที่จะเกิดมุมตลอดทั้งความยาวของขอบเนี่ย ส่วนการใช้พื้นผิวจะเกิดกับทุกขอบที่เป็นไปได้นะครับ ส่วนการสร้างหลายๆการลบมุมในทีเดียวนะครับ จะให้รัศมีขอบมุมที่เท่ากันตลอด ครับ เมื่อเราต้องการที่จะลบมุมที่มีค่ารัศมีแตกต่างกันนะครับ ให้เราเริ่มสร้างจากมุมที่ใหญ่ที่สุดก่อนนะครับผม ก็เมื่อเราสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ การตกแต่งเนี่ยเราก็สามารถไปเลือกได้ที่แถบเครื่องมือนะครับ ที่คำว่า edit appearance นะฮะ ก็จะขึ้นสีธรรมดานะครับ ทางซ้ายมือ นะหรือว่าเราสามารถมาดูที่ขวามือนะครับ ก็จะแสดงเป็น พวก วัสดุนะครับที่เราต้องการ ที่จะให้ชิ้นงานเป็นวัสดุในส่วนไหนนะครับ ขอลองเป็น พลาสติก ขอเป็น วัสดุแข็งแล้วกันนะครับ metal นะฮะ steel ก็ในที่นี้ก็เราก็สามารถเลือกได้ว่า วัสดุที่เราต้องการที่จะให้งานแบบของเราเป็นแบบไหนก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ ก็จะเป็น ลักษณะของพลาสติกนะฮะ ลักษณะของเมทัล นะครับ ลักษณะของ แก้วของแข็งนะครับ ออร์แกนิก หินประมาณนั้น นะครับ เท่าที่ แบบส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับ ทีนี้ผมลอง steel ก่อนแล้วกันนะครับ steel น่าจะโอเค ก็มีให้เลือกแต่ละอันแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีแบบข้อย่อยลงไปนะครับ จะเป็น bush นะครับ เนี่ยแล้วกัน น่าจะโอเค เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้เราคลิกโอเคด้านซ้ายมือด้วยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสุดท้ายก็คือการเซฟนะฮะ แกนคอหมุน จักรยาน ครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอการสร้าง ชิ้นงานแกนคอหมุนจักรยานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ